วันที่อัดคลิปนี้เป็นวันที่อากาศร้อน เทศกาลสงกรานต์นะคะ เดือนเมษา ทีนี้ครูเป็นคนที่ออกกำลังกาย หลังออกกำลังกายเราเนี่ยค่ะ เราก็จะรู้สึกร้อนมาก เหงื่อเยอะ เสื้อผ้าก็มีกลิ่นเหงื่อ บางครั้งเราจะไปเดินเล่นหรือไปช้อปปิ้งต่อเนี่ย ก็กลัวคนที่อยู่ใกล้ๆรังเกียจ เพราะว่าเราออกกำลังกายมาก็จะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมอยู่ นักเรียนก็ถามว่าแล้วมีวิธีการจัดการกลิ่นเหล่านี้ได้ไหม เดี๋ยวครูมาเฉลยให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนทำสบู่อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูยังมีเพจโรงงานผลิตสบู่รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ และยังมี ไลน์ แอด แอสไซ ครูสุนะคะ วันนี้ครูจะมาสาธิตการทำ deodorizing spray ถามว่า deodorizing spray นี่ใช้ทำอะไร ที่บ้านครูนะคะ เลี้ยงไก่ บางครั้งเนี่ยเราก็ความที่เป็นหมู่บ้านจัดสรร เราก็เกรงว่าจะมีกลิ่นของไก่หรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปรบกวนเพื่อนบ้าน ครูก็จะทำตัวสเปรย์ดับกลิ่นไว้ ครูเลลาเลี้ยงแมว ครูเลลาก็เอาสเปรย์ตัวเนี้ยหลังจากทำความสะอาดตักฉี่แมวแล้ว ก็เอาสเปรย์เนี่ยไปฉีดกระบะทรายแมว บางครั้งเราไปทานจิ้มจุ่มกันหรือ เอ็ม เค อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีกลิ่นสุกี้กลิ่นควันอาหารต่างๆ ติดเสื้อผ้าและผม และเราจะไปไหนต่อก็ไม่ได้ กลิ่นจะฟุ้งกระจาย หรือบางครั้งกลิ่นอับในรถต่างๆเหล่านี้เรามีวิธีการจัดการกลิ่นเหล่านั้นอย่างไร ครูก็จะมีสูตรและวิธีการทำ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ Deodorant Spray Part A Essential Oil อีกตัวหนึ่ง ดี เก้า Part B Quad เอส เอ็ม อี ตัวนี้กำจัดกลิ่นนะ โคลาไลปิด ซี กลีเซอรีน ดี พี จี และน้ำกลั่น Part C เอทิลแอลกอฮอล์ วิธีทำ Part A Mix Essential Oil กับ Sugar Malt ดี เก้า ด้วยกัน อันนี้คือ Essential Oil อันนี้คือ ดี เก้า คนให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว Part A นะคะ พักรอไว้ Part B เรามีบีกเกอร์น้ำอยู่นะคะ เราใส่ เอส เอ็ม อี ลงไปคนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่ไลปิดซีลงไป คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่กลีเซอรีนลงไปคนให้เข้ากัน ตัวสุดท้าย ดี พี จี ใส่ลงไปคนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราเติม part B ลง A คนให้เข้ากัน part C เราเทเอทิลแอลกอฮอล์ part C ลง เอ บี คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จ เมื่อเข้ากันดีแล้วเทบรรจุขวดสเปรย์ได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลย Deodorizing Spray นี้เราสามารถฉีดที่ขนสุนัขขนแมว แล้วก็กลิ่นในบรรยากาศที่ไม่มีแหล่งกำเนิดกลิ่นนะคะ เช่นอยู่ๆจะไปฉีดที่กองขยะเพื่อให้กลิ่นมันหาย มันไม่หายค่ะ แต่เราสามารถฉีดใส่เสื้อผ้าฉีดบริเวณรอบๆที่เราอยู่ที่มีกลิ่นฟุ้งกระจายมา หรือฉีดในกรงสุนัขกรงแมวที่ไม่มีขี้หมาขี้แมวนะคะ ต้องเอาออกไปก่อน คือเขาจะไล่กลิ่นนี้ออกไป หรือว่าช่วงนี้เราเป็นหน้าร้อนแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม เยอะก่อนกลับเข้าบ้าน แล้วก็ฉีดกลิ่นนี้สักทีหนึ่งก็เป็นการปรับให้บรรยากาศสดชื่นขึ้น ถ้าใครต้องการติดตามรายละเอียดเลึกๆ สูตรลึกๆ ครูมีคลาสสอน pet care สำหรับสุนัขหมาแมว ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัตว์เลี้ยงนะคะ อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี หรือทักถามเข้าไปที่เพจโรงงานผลิตสบู่รับสร้างแบรนด์สบู่ by Krusu หรือทักไปที่ ไลน์ แอด Krusu เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามและอำนวยความสะดวกให้ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ